ทีมงานเทพพนมขอให้ทีมงานจงโชคดี
เทพพนมครับ
สามสองหนึ่งไป
ที่รี่เลย ยอดนะครับ ขึ้นแบบสุดเลยนะครับ สวยงามเลยนะครับเทพพนม
การเดินทางทุกวันนี้มากๆ แน่นอนของเพิ่นนะครับสำหรับบั้งไฟของทีมงานเทพพนม ครับขอทางนะครับขอทางให้ทางทีมงานบั้งไฟไป หาบั้งไฟด้วย
สวยงามเลยนะครับเมื่อกี้เขาบอกเกือบเกือบเจ็ดสิบบาทนะครับ
ขอทางขอทาง
หมวกก็เก้าสิบนะครับผม นี่ขายทั่วไปนะครับ มารอลุ้นกันนะครับผม ว่าจะหมานไม่หมานนะครับ
จากบั้งไฟของเมฆ
บั้งไฟเข้าเมฆนะครับการบรรยายเลยไม่ต่อเนื่องนะครับมารอลุ้นกันไปนะครับ
โฮมก็บ่มีสิอยู่เนาะ
แล้ว
ยังบ่ติดนะครับสามนาทีแล้ว
อยู่ในระหว่างการดักหาง
มันเงินคะแนนแต่ว่ามันบ่แม่นไฟอัดอยู่ไฟเขามา
ไป
ต้องวนนี่บ่มีจักบาท
สองร้อยผ่านไป
คุยบ้านกำนัน
ลุ่นไปลุ่นไป
เมษาพอที่หนึ่งพฤษภาเขาไปขอมันบ่เจ้าไปเยอะนี่บ่ได้หรอก
ถ้าขึ้นได้นี่จะต้องลงดีครับ
เจ้าสิไกลบ่เยอะนี่ได้คือสามหมื่น เออจากระยะนี้
ต่างคนก็ต่างดักเพื่อที่
มันหมื่นสาม
บรรยายให้พี่น้องฟัง ยังบ่ติดนะครับ
สองร้อยห้าสิบผ่านไปยังไม่ติด
ยังบ่ติดยังบ่ติด
น้องพ่อจุน
ยังไม่เห็นนะครับยังไม่ติดนะครับดูกันไป เจอแล้วนะครับตรงๆครับ
อ้าวแนมไปเบิ่งไป
อ๋อตรงถนนทางนู้นนะครับ
ทำเวลาอยู่กลางอากาศปีศาจหางจากอำเภอพนมไพร
ปีศาจเทพพนม
สามร้อยยี่สิบผ่านไป
ใช่ อยู่ไกลวะว่าไกลวะ
น้ำหนักหางลุ่นไปอยู่ปลายหาง
ก้อนปลาขาวก้อนน้อยไหลพัน
แต่กับ
ขาวก้อนหน่อยไหลผ่าน
เสียวหางยอดล่ะเสียบเสียบ
พอเห็นแล้วเห็น
เสียบบ่
เฮ้ยเฮ้ยเสียบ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 
เสียบ
หางเสียบครับหางเสียบ
ตายละแค่ละ
หางเสียบนะครับ
เจ๋ละเจ๊
เสียบเลย
เสียบเลยนะครับ โอ้หางเสียบครับ
นี่คือบั้งไฟหมาน
เทพพนมหางเสียบนะครับ
สามร้อยสี่สิบแปด
สามร้อยสี่สิบแปดนะครับผม <laughs> มาเสียบอยู่ต่ำๆนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ